จังหวัดเลยก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอดีตสอบต.ถูกดักยิงคาสวนยางพาราในจุดเกิดเหตุคือบ้านโนนหมู่ 11 นะครับตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงใช่ไหม
ค่ะ
จังหวัดเลยโดยตอนที่ไปเจอเนี่ยอดีตอบต.คนนี้คุณผู้ชมฮะนั่นก็คือทางพี่ปัจจัยศรีทุมสุขอายุ 52 ปีโดนลูกซองเบอร์ 12 นะครับคุณผู้ชมฮะยิงเข้าไปที่ตามลำตัวโดยตอนที่ทางเจ้าที่ตำรวจไปเจอร่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเมย์
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอเนี่ยค่ะก็คือเห็นสภาพศพของพี่ปัจจัยเนี่ยนอนหงายอยู่ถูกยิงด้วยอาวุธปืน
นี่ แต่มันแปลกตรงนี้มันไม่มีปลอกใช่ไหม
เบอร์ 12 ไม่มีปลอกกระสุนปืน
ตำรวจไม่เจอปลอกนะฮะแล้วก็ไม่เจอร่องรอยของการทำร้ายด้วยคุณผู้ชมครับแต่ขณะเดียวกันใกล้เคียงกับศพของสอบต.เนี่ยเขาไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เมียคนตายเล่าให้ฟังว่าผัวออกไปกรีดยางคนเดียวแล้วสาเหตุที่โดนยิงตายน่าจะมาจากเรื่องทางที่ดินมันเป็นยังไงอะเม
ค่ะ คือเขาบอกว่าเรื่องที่ดินเนี่ยตอนก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องกับเครือญาติเนี่ยนะคะเพราะว่าปมก็คือแม่ยายเนี่ยยกที่ดิน5ไร่ให้กับทางด้านของคนตายแล้วปรากฏว่ามีญาติที่ไม่พอใจอยากจะให้มีการเปิดทางเข้าออกตรงที่ดินตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้เปิดทางเข้าออกให้เพิ่มขึ้นใช่ไหมมาแลกที่ดินกันไหมปรากฏว่าญาติไม่ยอมจนกระทั่งมีเรื่องฟ้องร้องกันที่ศาลแล้วทางญาติน่ะแพ้ไปแต่ก็ยังทะเลาะเรื่องนี้กันมาโดยตลอด
แล้วก็มีการชี้เป้าว่าปมก็คือเรื่องทะเลาะกันเรื่องที่ดินสุดท้ายเองเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้ปักปำนะฮะแต่มันเป็นเหตุผลที่คุณวิไลรักษ์ภรรยาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นปมนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าคนที่เคยมีปัญหาเคยข่มขู่เอาไว้ด้วยถูกไหม
ใช่
นี่ฮะดังนั้นก็เลยคิดว่านี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คาดว่าสามีถูกดักยิงตอนที่ไปสวนยางพารานี่ฮะ
บ่แม่นมูลมังของพ่อตาเท่าที่ดินนี่คือที่ดินแม่ยายเราให้ผู้นี้นี่เฮ็ดแล้วผู้นี้นั่นเป็นเคยเอาให้เมียนี่แล้วทีนี้แกนั้นที่ดินนี่นั่นเพราะว่ายายกับตาซื้อมาบ่แม่นมูลมังของพ่อตาเท่าแม่ยายเท่าที่เขาอยากได้นี่ แล้วแม่ยายนั้นเอาไป ใบนั้นบ่แยกกันเอาไปใส่น้ำพ่อตาว่าพอเจ้าของซื้อแล้วพี่น้องมันบ่ซื้อมันอยากได้มันละโมบ กวนผู้นึงแล้วกวนผู้นึงแต่ไปกวนกันมานี่นั่น3 ปีแล้วนะคันยามเฮ็ดนา
ผู้ชมครับ ไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยที่บอกว่าเป็นปัญหาเรื่องที่ว่าโดนปิดที่ใช่ไหมและทะเลาะกันนี่คือบรรยากาศตอนที่ไปรับศพเป็นยังไงบ้างนะครับเมย์เห็นบอกว่าจริงๆเอาก้านบอนสำคัญก็คือก้านบอนคือคนเขามักจะเชื่อกันเนี่ยนะฮะว่าถ้าตายแบบยังไม่ได้คนร้ายเอาบอนทาปากศพและจะทำให้ดำเนินการหรือว่าผีดลใจให้สามารถจับคนร้ายได้มันมีภาพตอนตัดบอลนะฮะเอาทาปากศพนะฮะโดยวันนี้ทางครอบครัวรับร่างของคุณปัจจัยมาประกอบพิธีทางศาสนาโดยก่อนจะนำศพใส่โลงเย็นเนี่ยนะครับคุณแม่ก็คือเยฮ้อยนำก้านบอนทาปากลูกตามความเชื่อว่าบอนจะทำให้ผีเปิดปากและเชื่อว่าคนร้ายจะโดนจับเนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือ ค่ะ ความจริงปรากฏ
โดยคุณแม่เองยกมืออธิษฐานด้วยว่าขอให้คนร้ายมันคันปากและบอกมาว่าใครฆ่าลูกอย่าให้มันหนีไปได้ให้มันมามอบตัวยายฮ้อยเอาก้านบอนทาปากศพเนี่ยนะฮะเป็นตามความเชื่อของคนอีสานแล้วยายฮ้อยยังบอกด้วยว่าการฆ่าลูกชายครั้งนี้ถือว่าโหดเหี้ยมมากๆ
เป็นได้ เป็นเจ้าสวยงดขอได้ ให้สมชื่อสมเสียงเด้อเบิดเด้อเอามันได้เด้อ พาไปหาฮอดโขนบ่ พาไปฮอดโขนวะ
ไหลทึกสองตัวนั้นสอง
ครับนี่คือตอนเอาบอนทาใช่ไหมนี่ แล้วคุณยายก็อธิษฐาน
จับชื่อบริสุทธิ์ได้เอ้ย ให้นำเด้อให้นำให้เห็น ให้ลากตัวมาอย่าให้มันมุมอย่าให้มันก้มก้มหวิอย่าหวิให้มันทื่อจับจังเจาะ มาลงโทษคือกันเนี้ยเด้อเด้อ เอา เป็นรถ เป็นได้ เป็นเจ้าสวยงดขอได้
คือจะยังไงก็ตามแต่คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันต้องมีคนที่ลงมือไม่อย่างนั้นทางด้านของในใจใช่ไหม
ค่ะ ในปัจจัยผู้ตายค่ะ
ในปัจจัยคงไม่ตายแบบนี้มันมีมุมน่าสนใจก็คือเมื่อกี้เมียให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเคยทะเลาะกับญาติเรื่องที่ดินแล้ววันนี้ทีมข่าวของเราตามไปที่บ้านของญาติคนนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้ไปปักปั๊มเขานะอันนี้แค่เมียกำลังบอกว่าเคยทะเลาะกันเรื่องที่ดินแล้วก่อนหน้านี้คนที่เคยทะเลาะเนี่ยเคยขู่เอาไว้ด้วยว่าจะเอาปืนมายิงทิ้งเพราะคิดว่าในใจเนี่ยไปตัดน้ำที่ทุ่งนาของเขาวันนี้ทีมข่าวของเราเลยตามไปที่บ้านบุคคลดังกล่าวที่เคยมีปัญหาทะเลาะกับในใจครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ตอนที่เราเดินทางไปถึงปรากฏว่าเราไม่เจอบุคคลคนนี้แต่เราได้เจอกับภรรยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของคู่กรณีใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ภรรยาของคู่กรณีก็ยืนยันว่าสามีเขาเนี่ยออกไปทำงานแล้วไม่ได้คิดจะไปฆ่าเพราะเรื่องที่ดินเนี่ยขัดแย้งกันจริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องหลายปีแล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคำชี้แจงว่าคู่กรณีไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อ่ะประมาณนี้ฮะจบเรื่องนี้ครับผู้ชมฮะนี่คือเรื่องสอบต.